สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องราวที่อาจจะไม่ได้ถูกพูดถึงมากนักนะครับ จากสารคดีเรื่อง The Last Twins ซึ่งเอ่อมันให้มุมมองอีกด้านหนึ่งของการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวยิวหรือโฮโลคอสต์ ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะอ้างอิงวันนี้ก็มาจากบทวิจารณ์บนเว็บ roger ebert dot com นะครับ คือความน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องโศกนาฏกรรมอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องความกล้าหาญเงียบๆ แล้วก็การรอดชีวิต โดยเฉพาะเรื่องราวของเด็กฝาแฝดในค่ายเอาชวิทซ์กับชายคนหนึ่งเออร์โน ซีวี สปีเกิล วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันครับว่าเอ่อเขาทำอะไรไปบ้าง แล้วเรื่องราวของผู้รอดชีวิตเป็นยังไงต่อ ถ้าพูดถึงเอาชวิทซ์หลายคนคงนึกถึงโยเซฟ เมงเกเล่นะครับ นายแพทย์นาซีกับการทดลองอันน่ากลัว โดยเฉพาะกับฝาแฝด แต่ว่าเออสารคดีเรื่องนี้ไม่ได้โฟกัสที่ความโหดร้ายของเมงเกเลเป็นหลักนะครับ แต่กลับไปให้ความสำคัญกับคนอีกคนหนึ่ง
ใช่ค่ะ คนนั้นก็คือเอลิโอนอร์ สวี สปีเกิลเขาเองก็เป็นยิวฮังการีแล้วก็เป็นฝาแฝดด้วยเหมือนกัน พอถูกส่งไปเอาชวิทซ์เนี่ย ด้วยความที่เขาเป็นแฝด เมงเกเล่ก็เลยเออมอบหมายให้เขาดูแลเด็กชายฝาแฝดกลุ่มหนึ่ง ที่จะใช้ในการทดลองอะค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่าสถานการณ์มันมันเลวร้ายแล้วก็กดดันขนาดไหน
ครับ นึกภาพไม่ออกเลยจริง ๆ แต่ว่าท่ามกลางความสิ้นหวัง สปีเกอร์กลับทำสิ่งที่เออไม่น่าเชื่อเลย เขาไม่ได้แค่ทำตามคำสั่งไปวันๆ แต่กลับแอบช่วยเด็กๆเหล่านี้ อย่างเช่น มีการแก้ข้อมูลวันเกิดในเอกสาร เพื่อช่วยเด็กที่ไม่ใช่แฝดแท้ๆ แต่ว่าอาจจะมีพี่น้องอายุไล่เลี่ยกัน ให้รอดจากการถูกคัดแยกไปฆ่าทันที
อืม ใช่ค่ะ ซึ่งการกระทำแบบนั้นมันมีความหมายมากๆนะคะ มันเหมือนกับการยืนยันว่าเด็กๆยังมีตัวตนอยู่ ส่วนทางกับสิ่งที่นาซีพยายามจะทำคือลบความเป็นมนุษย์ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ เขายังแอบสอนหนังสือเด็กๆด้วย สอนประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ แล้วก็คอยปลอบขวัญ สอนให้แบ่งปันอาหารน้อยนิดที่มีอยู่ให้ดูแลกันเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลย มันเหมือนการสร้าง เอ่อสร้างชุมชนเล็กๆ ที่ยังคงรักษาความเป็นคนเอาไว้ แม้ในที่ที่เลวร้ายที่สุด จนเด็กๆเรียกเขาว่าเป็นเหมือนพ่อคนเดียวที่พวกเขามีอะค่ะ
โห พ่อคนเดียวที่พวกเขามี ฟังแล้วสะท้อนใจมากครับ มันมีคำสอนในคัมภีร์ทัลมุดใช่ไหมครับ ที่สปีเกอร์ยึดถือว่าการช่วยชีวิตเดียวเหมือนช่วยโลกทั้งใบ
ใช่ค่ะ เขายึดถือคำสอนนั้นจริง ๆ
แต่การกระทำแบบนี้มันมันต้องเสี่ยงมากๆเลยใช่ไหมครับ
เสี่ยงมากค่ะ เสี่ยงถึงชีวิตเลย มีเหตุการณ์หนึ่งที่เอ่อชัดเจนมากๆ คือมีนายแพทย์นาซีอีกคนชื่อไฮส์ทิโล สั่งให้เด็กกลุ่มหนึ่งไปเข้าแถวรอส่งไปห้องรมแก๊ส แต่สปีเกิลเดินเข้าไปเผชิญหน้าเลยนะคะ แล้วก็ยืนกรานบอกว่าเด็กพวกนี้อยู่ใต้การดูแลของเมงเกเล่ ทีโลไม่มีสิทธิ์สั่ง
ทำแบบนั้นต่อหน้านายแพทย์นาซีเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาอาจจะถูกยิงทิ้งตรงนั้นเลยก็ได้นะคะ แต่เขาก็เลือกที่จะทำ แล้วที่น่าแปลกคือครั้งนั้นเมงเกเล่กลับเอ่อเข้าข้างสปีเกอร์ซะอย่างนั้น มันแสดงให้เห็นว่าแม้ในที่ที่มืดมนที่สุด บางครั้งมนุษยธรรมมันก็ยังยังหาทางส่องแสงออกมาได้
น่าทึ่งจริง ๆ ครับในความกล้าหาญ แต่เรื่องที่น่าสนใจอีกอย่างคือ เรื่องราวทั้งหมดนี้ มันถูกเก็บเงียบไว้นานมาก หลายสิบปีเลย แม้แต่ครอบครัวสปีเกอร์เองก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้
ค่ะ จนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ดเอ่อลูกเขยของเขาไปเจอเรื่องนี้ในนิตยสาร Life โดยบังเอิญ เป็นบทความที่มีรูปมีเรื่องราวของสปีโก้ตอนอยู่ในค่าย ซึ่งทางครอบครัวไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วหลังจากนั้นไม่นานกลุ่มฝาแฝดที่รอดชีวิต ที่ตอนนั้นก็เป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว ก็เห็นบทความเดียวกันนี้เหมือนกัน พวกเขาก็เลยเริ่มตามหาผู้ชายคนนี้ คนที่เขาเชื่อว่าเป็นผู้ช่วยชีวิต แล้วในที่สุดก็ได้กลับมาเจอกันจริง ๆ ค่ะ
การกลับมาเจอกันคงเป็นช่วงเวลาที่อธิบายไม่ถูกเลยนะครับ แล้วเรื่องของสปีเกอร์นี่มันก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มุมมองต่อผู้รอดชีวิตในอิสราเอลเริ่มเปลี่ยนไปพอดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เคยค่ะ เดิมที่อาจจะเคยมีภาพจำว่า ผู้รอดชีวิตคือเหยื่อ คือผู้ที่ยอมจำนนไม่ได้ต่อสู้ แต่พอมีเรื่องราวแบบสปีโก้หรือเรื่องการต่อสู้ดิ้นรนของผู้รอดชีวิตคนอื่น ๆ ถูกเปิดเผยมากขึ้นเนี่ย สังคมก็เริ่มเข้าใจแล้วก็ยอมรับมากขึ้น ว่าจริง ๆ แล้วการเอาชีวิตรอดให้ได้ในสภาวะแบบนั้น มันก็คือการต่อต้านรูปแบบหนึ่งเหมือนกัน คือความกล้าหาญอย่างยิ่งแล้ว ในสารคดีมีฉากหนึ่งที่เอ่อทรงพลังมาก คือการจัดพิธีบาร์มิตสวาย้อนหลังให้ผู้รอดชีวิตเหล่านี้
อ๋อ พิธีฉลองการบรรลุนิติภาวะทางศาสนาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นสิ่งที่พวกเขาพลาดไปตอนเป็นเด็ก เพราะอยู่ในค่าย มันเหมือนการเอ่อเยียวยาแล้วก็คืนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ให้พวกเขานะคะ
ครับ ซึ่งบทวิจารณ์ใน roger ebert dot com ก็เน้นย้ำประเด็นนี้นะครับว่า การที่ผู้รอดชีวิตเหล่านี้สามารถกลับมามีชีวิต สร้างครอบครัว มีความรัก มีความหมาย มันคือการการเอาชนะแนวคิดของนาซีได้อย่างสมบูรณ์ที่สุดแล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ แก่นของเรื่องนี้จริง ๆ ก็คือพลังของความเมตตา การยืนหยัดของคนธรรมดาคนหนึ่งอย่างสปีโก ที่กล้าทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ต้องเสี่ยง และในขณะเดียวกัน มันก็คือความเข้มแข็งของจิตวิญญาณมนุษย์ที่ไม่ยอมแพ้จริง ๆ ซึ่งเราเห็นได้จากชีวิตของผู้รอดชีวิตทุกคน
อืม การได้ฟังเรื่องราวนี้ มันทำให้ผมอดคิดไม่ได้จริง ๆ นะครับว่า ยังมีเรื่องราวของวีรกรรมเงียบ ๆ หรือการต่อสู้ที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ อีกมากน้อยแค่ไหนในหน้าประวัติศาสตร์ แล้วถ้าเรื่องราวเหล่านั้นถูกค้นพบขึ้นมา มันจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่ออดีต หรือส่งผลต่อปัจจุบันของเรายังไงดีบ้างนะครับ